ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวเมืองเก่าน่านมักจะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศกลิ่นไอวัฒนธรรมเมืองเก่าน่าน ซึ่งปริมาณนักท่องเที่ยวได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามเทศบาลเมืองน่านได้เล็งเห็นว่าชาวบ้านและชุมชนท้องถิ่นในเมืองน่านยังไม่สามารถรับประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นดังกล่าวได้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนซึ่งมีกิจกรรมท่องเที่ยวไม่มากนัก จึงเป็นโอกาสในการพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวเพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวได้อีกมาก ทางเทศบาลเมืองน่านจึงได้จัดตลาดถนนคนเดินทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุดสุดสัปดาห์ณบริเวณข่วงเมืองโดยมีร้านจำหน่ายอาหารมากมายให้นักท่องเที่ยวได้จับจ่ายในการเลือกรับประทาน ทำให้นักท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนเพื่อซื้ออาหารรับประทาน ส่วนชาวบ้านและชุมชนท้องถิ่นในเมืองน่านก็สามารถประกอบอาชีพค้าขายสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามแม้ว่ากิจกรรมนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับทั้งสองฝ่ายแต่มันก็นำไปสู่ปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นอีกตามมา ปัญหาที่เกิดขึ้นมี2อย่างคือ 1. มีขยะจำนวนมากที่เกิดจากนักท่องเที่ยวที่อยู่นอกเวลาทำการของเทศบาลในการดูแลและจัดการขยะ ตามรายงานของเทศบาลปริมาณขยะรอบๆข่วงเมืองซึ่งส่วนใหญ่เป็นเศษอาหารและพลาสติก ทำให้ทัศนียภาพเสื่อมโทรมความสวยงามของเมืองลดลงด้วยภาพภูเขาขยะและน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นบริเวณข่วงเมือง 2. ขยะส่วนใหญ่ล้วนเป็นขยะจากการท่องเที่ยวซึ่งมีความแตกต่างกับขยะจากภาคครัวเรือนเป็นอย่างมากนั่นหมายความว่าเทศบาลจะต้องหาแนวทางและวิธีการที่เหมาะสมในการจัดการขยะเหล่านี้ด้วยศักยภาพและทรัพยากรที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ซึ่งอปทเองเนี่ยมีหน้าที่คือประสานกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ ในเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยว เพื่อให้เกิดการพัฒนาแล้วก็รักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมนะคะอปทเองก็มีเครื่องมือหนึ่งก็คือที่เรียกว่า GSTC นะคะเป็นเกณฑ์การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอปทก็ได้นำเกณฑ์นั้นมาใช้ในเรื่องของการจัดการขยะนะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนปริมาณขยะ การจัดการขยะ การแก้ปัญหาของขยะที่เกิดขึ้นต่างๆ มากมายอะค่ะซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยค่ะมันก็ต้องไปเชื่อมโยงกับเจ้าของแหล่งพื้นที่ เขตตรงนี้ก็คืออยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองที่เราจะต้องไปประสานกับเทศบาลในการดำเนินงาน โดยใช้เครื่องมือของ GSTC เข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะ
ช่วงแรกที่การบริหารจัดการเรื่องกาดข่วงเมืองเองนะครับ เราประสบปัญหาพอสมควรกับขยะกองใหญ่ที่รอการจัดการ เราจึงได้เรียกประชุมกับกลุ่มผู้ค้าทั้งหมดนะครับ บอกว่าวันนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เหล่านี้เนี่ยอาจจะสร้างความไม่พึงพอใจทำให้เขารู้สึก ผลกระทบต่อความงดงามของเมืองที่เขารักษากันอยู่ จำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือกลุ่มผู้ค้า แล้วก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็สร้างมาตรการขึ้นมา ไม่ให้ใช้กล่องโฟมที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายยาก นะครับ พยายามที่จะแยกขยะทุกชิ้น
เทศบาลได้ทำการศึกษาเพื่อทำความเข้าใจประเภทของขยะ พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวและร้านค้า พร้อมทั้งวัดปริมาณขยะและที่มาของขยะ นอกจากนี้ยังหาแนวทางที่ดีที่สุดในการลดขยะ เพื่อไม่ให้เกินกำลังในการจัดการขยะของเทศบาล เทศบาลเมืองน่านได้ออกกฎในการงดใช้ภาชนะโฟมในตลาดอย่างเด็ดขาด เพื่อลดขยะที่ไม่จำเป็น รวมทั้งสนับสนุนให้ร้านค้าหันมาใช้ภาชนะบรรจุอาหารกระดาษที่ย่อยสลายได้แทน นอกจากนั้นเทศบาลยังได้แยกขยะออกเป็น 9 ประเภทคือ 1. เศษอาหาร 2. ขวดน้ำพลาสติก 3. แก้วน้ำพลาสติก 4. หลอดพลาสติก 5. ช้อนส้อมพลาสติก 6. ถุงพลาสติก 7. ภาชนะบรรจุอาหาร กระดาษย่อยสลายได้ 8. ตะเกียบ ไม้เสียบ และ 9. ขยะทั่วไป นอกจากนี้ยังจัดให้มีจุดคัดแยกขยะที่ตลาด ทั้งนี้เพื่อทำให้สามารถแยกขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ และลดปัญหามลภาวะและทัศนอุจจาระที่เกิดขึ้น รวมทั้งเป็นการจัดระบบจัดเตรียมขยะเพื่อรอให้รถขยะของเทศบาลมาเก็บในเวลาปกติได้อย่างสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย ในตอนแรกเทศบาลได้จัดให้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเป็นผู้ทำงานและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในการแยกขยะ แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะตลาดจะเปิดในช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งอยู่นอกเวลาราชการ จึงทำให้ไม่สามารถจัดสรรเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งกระบวนการในการเก็บขนขยะแบบปกติทั่วไปนั้น ก็ถือเป็นการเพิ่มภาระด้านงบประมาณอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เทศบาลจึงจำเป็นจะต้องหาวิธีการจัดการรูปแบบใหม่ขึ้น ด้วยเมืองน่านถือเป็นหนึ่งในเมืองที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ หรือเป็นเมืองที่มีผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก ผู้สูงอายุส่วนหนึ่งมีความรักและหวงแหนในเมืองน่าน ส่วนใหญ่ก็จะว่างและไม่มีรายได้ เทศบาลเมืองน่านจึงเห็นโอกาสในการสร้างกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุ ให้มีกิจกรรม และถือเป็นอาชีพเสริม อีกทั้งเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ดังนั้นเทศบาลจึงประชาสัมพันธ์และเชิญชวนผู้สูงอายุในพื้นที่ เข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นอาสาสมัคร ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี อาสาสมัครผู้สูงอายุจะทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำแก่นักท่องเที่ยวในการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี รวมถึงการเตรียมขยะให้พร้อม เพื่อรอรถขยะของเทศบาลมาเก็บในช่วงเวลาปกติ โดยที่ไม่ทำให้เกิดทัศนอุจาดและสร้างความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยวิธีการนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และเกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายอย่างลงตัว
ก็เห็นดีด้วยนะคะกับทางเทศบาลเมืองน่านที่เขาจัดให้มีการคัดแยกขยะ หลังจากที่นักท่องเที่ยวเข้ามานั่งรับประทานอาหาร แล้วเรามีเป็นถังๆนะคะ เรามีจิตอาสาเข้าไปดูแล นักท่องเที่ยวเห็นปุ๊บก็ทำตามเราเราก็ให้คำแนะนำว่าอย่างเช่นว่าถังนี้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นถังนี้เป็นขวดน้ำอย่างนี้ค่ะ
ก็สนุกดีนะได้พบเพื่อนๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในบ้านเรา แล้วเราก็ได้บอกเขาบอกว่าให้แยกขยะด้วยนะคะ อันไหนที่รีไซเคิลก็ให้แยก แล้วก็อันไหนที่เป็นขยะทั่วไปก็ให้แยกแล้ว
ก็สนุกสนานดีค่ะ ได้มาเจอเพื่อนๆ อ๋อมีเทศบาลค่ะ มีกองทุนสนับสนุน ค่าน้ำค่าอาหารค่ะ
อ๋อจะว่าเป็นหน้าที่ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าที่เราไปนี่ไปด้วยจิตอาสา นั่นก็คือไปช่วยแนะนำ นักท่องเที่ยว เวลาเขากินข้าวกินอาหารอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องเก็บอาหารเสร็จแล้วเราก็จะมีถังต่างๆ นั่นก็คือจะมีประเภทขยะ 9 อย่าง เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเราจะแนะนำตรงนี้เป็นหลอดไม้เสียบลูกชิ้นนะช้อนนะ แล้วก็เศษอาหารรวมถึงแก้วน้ำขวดพลาสติกค่ะ
แม้ว่ากิจกรรมนี้จะดำเนินไปด้วยความสมัครใจ แต่เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว จึงจำเป็นจะต้องมีเงินสนับสนุนให้กับอาสาสมัคร โดยเทศบาลได้จัดตั้งกองทุนสนับสนุน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของอาสาสมัครผู้สูงอายุ เช่น ค่าอาหาร ค่ายานพาหนะในการเดินทาง เป็นค่าอุปกรณ์ในการคัดแยกขยะ กองทุนได้รับการจัดสรรเงินจากค่าเช่าที่ขายของจากในตลาดส่วนหนึ่ง และจากการนำขยะรีไซเคิลไปขายให้กับร้านขายของเก่าอีกส่วนหนึ่ง จากการรายงานของเทศบาล ระบุว่าการใช้ระบบอาสาสมัครผู้สูงอายุในการแยกขยะดังกล่าว สามารถลดขยะเหลือทิ้งณข่วงเมือง จากประมาณ 1,000 ถึง 1,500 กิโลกรัมต่อวัน ให้เหลือประมาณ 200 กิโลกรัมต่อวัน ขยะที่คัดแยกนั้นนำไปดำเนินการต่อดังนี้ 1. เศษอาหารจะนำไปเลี้ยงสัตว์ หรือทำปุ๋ยอินทรีย์ หรือไบโอแก๊ส 2. ขวดน้ำพลาสติกจะขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า 3. แก้วน้ำพลาสติก หลอดพลาสติก และช้อนส้อมพลาสติก ส่วนหนึ่งนำไปขายและอีกส่วนหนึ่งนำมาให้ผู้สูงอายุในชุมชนในท้องถิ่น เพื่อทำงานฝีมือและนำไปจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว 4. ถุงพลาสติกจะถูกทำความสะอาดและส่งไปยังกระบวนการ RDF 5. ภาชนะบรรจุอาหารที่ย่อยสลายได้จะถูกส่งไปยังโรงขยะของเทศบาลและบดเป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นจะนำไปฝังกลบในพื้นที่ที่จัดไว้เฉพาะ 6. ตะเกียบและไม้เสียบจะนำไปขายเพื่อเป็นเชื้อเพลิง 7. ขยะทั่วไปจะนำไปฝังกลบ รายได้ส่วนหนึ่งจากขยะที่ขายได้จะนำไปสมทบทุนเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร รวมถึงนำไปปรับปรุงอุปกรณ์คัดแยกขยะให้ดีขึ้น นอกจากนี้ก็จะนำไปบริจาคช่วยเหลือตามความต้องการของท้องถิ่น เช่น มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้ ปัจจุบันการคัดแยกขยะของเทศบาลเมืองน่านได้กลายเป็นแหล่งศึกษาดูงาน เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีสำหรับเทศบาลอื่นๆในประเทศไทย
การแยกขยะก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะแล้วก็สามารถช่วยพี่พนักงานเทศบาลนะคะช่วยแยกขยะแล้วก็ขยะที่แยกไปก็สามารถรีไซเคิลได้หนูรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะแล้วก็เหมือนพนักงานที่มาช่วยแยกขยะก็บอกว่าทั้งหลอดหรือขยะเปียกอะไรอย่างนี้แยกเป็นสัดส่วนแล้วก็สามารถนำกลับไปรีไซเคิลใหม่ได้อันไหนที่นำกลับไม่ได้ก็เอาไปเป็นบำบัดเป็นของเสียอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
ก็ดีนะคะที่เขาให้เราแยกขยะ ว่าทิ้งให้ถูกที่อ่ะ ถ้าเป็นขยะแบบเปียกแบบแห้งยังไงเราก็ทิ้งถ้าเราทิ้งไม่ถูกที่จะมียายๆเขาจะไม่แนะนำเราถ้าต้องทิ้งแบบไหนขยะเปียกแบบไหนอะไรแห้งแบบไหนก็ดีค่ะโอเคเลยค่ะ
ผู้สูงอายุที่นี่นะคะก็น่ารักดีค่ะในการทำการคัดแยกขยะนะคะผู้สูงอายุทุกท่านนะคะมีความร่วมมือกันมากในการรักษาความสะอาดของเมืองน่านนะคะก็ที่นี่ก็น่ารักดีค่ะเป็นความเต็มใจของคนในพื้นที่อยู่แล้วในการแยกขยะนะคะเพราะว่าเมืองน่านเป็นเมืองที่สะอาดอยู่แล้ว ก็ดีใจค่ะที่ไปเห็นเขาคัดแยกขยะกันก็อยากจะชื่นชมอาสาสมัครทุกท่านนะคะที่ช่วยกันรักษาความสะอาดแยกขยะแล้วก็สละเวลาส่วนตัวที่จะมาช่วยรักษาเมืองน่านให้ดีขึ้นนะคะ
ครับในส่วนการคัดแยกขยะนะครับผมก็ขอบพระคุณมายังจิตอาสาโดยเฉพาะ คนที่อายุสูงวัยนะครับที่มาช่วยคัดแยกขยะให้กับทางเทศบาลเมืองน่านซึ่งเป็นต้นแบบที่ดีมากดีมากครับที่เทศบาลจัดตรงนี้ขอบคุณเทศบาลด้วยครับ
เทศบาลจัดการได้ดี ตลาดสะอาด ขยะสิ่งสกปรกไม่มีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวและที่สำคัญที่สุดคือชุมชนของเราค่ะ
ก็ ภูมิใจค่ะ ที่ได้มาช่วยเทศบาลคัดแยกขยะ
แม่ในนามของคนในจังหวัดน่านและเป็นผู้สูงอายุก็รู้สึกสนุกสนานกับกิจกรรมนี้ไปด้วยค่ะทำให้นักท่องเที่ยวดูเป็นตัวอย่างนะคะ
ได้พบเพื่อนๆด้วยสนุกดีนะคะ
เราก็ได้เจอนักท่องเที่ยว เสร็จแล้วก็นักท่องเที่ยวเขาก็มีความชื่นชม ว่าในเขตเทศบาลเมืองน่านรวมถึงว่ามีจิตอาสาที่เข้ามาช่วยกันดูแลในข่วงเมืองน่าน ที่ไม่ให้เกิดความสกปรกและนักท่องเที่ยวกลับไปเขาก็ยังไปชื่นชม จังหวัดน่านว่ามีการบริหารจัดการขยะ ดีมากๆเลย ในส่วนตัวของแม่เองก็มีความภูมิใจที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดน่านที่ได้ให้คำแนะนำและก็ ชวนนักท่องเที่ยว มีการคัดแยกขยะก่อนที่จะทิ้งค่ะ ในส่วนตัวของแม่ก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในตรงนี้ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือการจัดการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนข้อจำกัดที่มี แต่ด้วยการประสานความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายทำให้ปัญหาถูกแก้ไขได้อย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ จนนำไปสู่การเป็นต้นแบบที่ดีในการจัดการปัญหาขยะ
ไปเผยแพร่ผมคิดว่าจุดเริ่มต้นของที่นี่หลังจากที่เป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ด้านการจัดการขยะพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันนำไปสู่จังหวัดอื่นๆได้นำมาไปใช้เป็นประโยชน์ด้วยเราเชื่อว่าพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของนักท่องเที่ยวนะครับหลายคนก็บอกว่าอยากจะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้ที่จังหวัดเขาครับ